ระวังเลยเข้าทางนี้ดีกว่า
มี เดี๋ยว
เฮ้ยเราเราเราย่องมั้ยเออ ถ้าย่องกับชิปนะ ระวัง
กดอะไรดู เว็บแคมเพื่อนนะ
เว็บแคมกดทีทีพี่ เจระวังมันนะเดี๋ยวมันได้ยินนะสัตว์หน้าบ้านแล้ว ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
แล้วมันบอกว่า they found us มันมันบอกว่าพวกมันเจอพวกเราแล้ว โอเคเฮียตึงเลยว่ะ
<laughs>
ไอ้เฮียมัน เราเดินไม่ทันเดินมาเลยมันบอก they found us
แก๊ส แล้ว
ว่าเดี๋ยวด้านหลังมาแน่นอน
โอเค
ไปโยนแก๊สห้องขวาแล้ว
โอเค
ชาร์จเลยได้ไหม
ยัดยัดยัด
ล็อกว่ะกูกูกูไขกูไข
ล็อกล็อก
ไอ้เคสาวสาวเอาเรื่องนะ
มันระทึกแล้วไงมันตื่นเต้นแล้วไง
ไอ้เฮียกูไม่เอานาวิชั่นมาด้วย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ผมปาไฟไปด้านซ้าย ลงลงลง
มืดกูแจมแล้วทางซ้าย
โอเค
เคลียร์ข้างซ้ายก่อนไหม
ได้ ผมผมปาไฟด้านขวานะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
อ้าวไอ้เฮียแล้วผู้หญิงมันวิ่งหนีแฟดมึงกูก็ซัดซะเลยอ่ะ
ตายอะพี่ตายใช่ไหม
ตาย
<laughs>
โอ้มันมองไม่เห็นเฮียอะไรเลย
ต้องไปทำรายงานส่งส่งผู้กอง แล้วผมผมผมจะพูดบริสุทธิ์ไอ้ดำ
กู กูว่าเราออกไป ได้ได้
นะผมผมผมเจอผู้บริสุทธิ์เลย
Don't get up, okay?
อ้าวเฮีย
Civilian ready for transport.
ตรงตรงด้าน ซ้ายน่าจะเคลียร์แล้วพี่
TOC to lead. Continue with objective.
อ่ะ
มันมืดเกินไปอ่ะ
ใช่ไม่ได้เอาไดวิชั่นมาไปไปทางขวาดีกว่า
กูขวา
ไหนไหนศพผู้หญิงไปไหนวะ
เอาอยู่ข้างนอกนู่นตายข้างนอกกูยิงไล่เดย์ไล่ใครสักคน
อ๋อ โอเค โอเคแล้วตอนนี้เข้ามาผมไม่เห็นอะไรเลย อันนี้จะออกไปข้างนอกมั้ง ไม่ใช่วะอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
ใช่
เสียงใครอ่ะ
ไอเจเจอ civilian
Really, I'm your biggest concern right now.
Element to TOC. Civilian is good to go. Compliant.
TOC to lead. Great work. Keep going.
เราขึ้นมาได้ต่อ ตอนนี้พี่แทนอยู่ไหน
นี่
เออเดี๋ยวผมขึ้นมาได้ละ
มีทางเชื่อมชั้นสอง
ตอนนี้ผู้หญิง
Wait, you hear that?
ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะ ผมปั๊บปั๊บไปไปแล้ว เฮียโหดใช่ไหม
ผู้หญิงแม่งพกปืนในสัตว์
Entry team time. Got one down.
This is TOC.
Cuffs are on. Good to go.
Tag them and keep moving.
ฝั่งตรงข้ามมีคนอยู่
ใช่ใช่
Doc, evidence secured.
TOC to entry team. Forensics is standing by.
แต่ละคนไม่ไม่บาดเจ็บหมดเลยว่ะ เดี๋ยวกำลังมาทางขึ้นบันไดห้องซ้ายนะ ไม่รู้ว่ามันตายยัง
Put your hands up and get down!
ยิงไอเอ๋อนี่นะ
ไหนวะ เฮ้ย
Lead to TOC. We got a civilian in need of medical.
มึงจับ ไอ้เหี้ยนี่ใจ บาปไอ้สัส
This is TOC. No.
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
โอเคอยู่ชั้นสองใช่ไหมพี่
ใช่ขึ้นชั้นสอง
โอเค
Put your hands up now!
พอมาไอ้เจ้า ไอ้สัตว์เอ้ย
Hands up! Don't move! Element to TOC.
มึงตายเหรอ
ยัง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 ไม่ตาย
Suspect is down.
ไม่ตายเกือบ
TOC to element.
Got him.
Thames notified.
มันมีปืนปะ
น่าจะมีอ่ะมันยิงกูเมื่อกี้นี่นี่มีอยู่ เนี่ย
Light stick out.
กูแพ็คแล้วกูแพ็คแล้ว โอเคพี่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามมาตามมา
กูแจไม่อยู่ขึ้นไปข้างเคลียร์ข้างบนก่อน
โอเค
มันมืดเกินไปกูไปไม่ได้
โอ้ไฟเลยตกเลยตรงนี้ ไอเจต้องขึ้นว่ะ
ไอเจไม่นำมา โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโทษ จะกดเอา night vision ออก
โอ้โห มือ เกิดอะไร
เอาปืนทิ่ม
ไอ้สัสเฮ้ยหน่วยหน่วยตัวสว่านฝึกหัด
เนี่ยนะ ขึ้นไปสิ
ไอเจขึ้นไป
โอ้ยอย่าเพิ่งไปทางนั้น
มันมีประตูตรงนี้อ่ะเอาเหรอ
กูแจมไปแล้ว
โอเคป่ะ
เออมึงมึงขึ้นไปก่อนมึงมึงต้องมึงต้องนำเออ
มามามาตามมาตามมา
ไปเพื่อนไป ซี คิว บี สัตว์ไปเรื่องแถวตอนหนึ่งเน้นเสียงนะเน้นเสียงนะ
Raise your hands!
อ๋อเสียงมึงเห รอ
Don't move! Take it easy for me, all right?
มันใส่โม่งเว้ยมันเหมือนมันยอมอ่ะ
Suspect ain't going anywhere.
ขึ้นไป
ไปขึ้นไปขึ้นไปกูล็อก ให้
Lead, this is TOC.
ในวิชั่นอยู่คนเดียวไอ้สาร
Continue with objective.
ไอ้กูมองไม่เห็น
ต้องเดิน
ไอ้เหี้ยกูเป้านิ่งจัดเลยอะ
เออคือสาร
เดินกูเดินกูเดินตามกูมาตามกูมา
เออ
เมื่อกี้เลย
ไม่ได้ยินเสียง เฮ้ยแหลกแหลกแหลก อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปห้องไหนต่อ
แผ่นลง
นี่ไงทางนี้ทางนี้กูกำลังส่องอยู่ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ว่าแม่งค้างเลย
โอ้ยตรงนี้แม่งน่ากลัว
มึงอะต้องไปมึงมีอะไรวิชั่น
ไม้ก็เฮียกูไม่ได้ใส่
เออ
มึงถอดมามึงถอดมา
เข้าไปไฟเข้าไป
ไม่ได้ใส่ดิมึงอยู่บนหัวมึงเนี่ย
เร็วๆ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาละไอ้เหี้ยกูไปตาย
ล็อกล็อกข้างนอกคนนึงล็อกบันไดคนนึง
ได้เสียงผู้หญิงว่ะ
อ่าโอเค ข้างล่างข้างล่างข้างนอกข้างนอกไป
อ่าข้างล่างหรือข้างอ๋อข้างนอกข้างล่าง
ไอ้เหี้ยตรงบันไดเนี่ยแหละอันตรายสัตว์ที่เราตายกันรัวๆห้องซ้ายห้องซ้ายมีแน่นอน
ไปกูมีวิธี กูมีวิธี
โอเค
มึงมึงเปิดแล้วกู
เป็น
กูโยน
แฟดไหม
Chem light.
อ๋อนี่แกมแล้ว
โยนไป กด C แฟลชไลท์อ่ะห่างๆหน่อย
อ๋อบันไดนี้
ใช่ห้องซ้ายมึงอะน่ากลัวโคตรน่ากลัว
ตรงนี้ ซ้าย
เฮ้ยพอมาลูก
Hands in the air.
มึงบอกนะไอ้สายกูมีปืนใหญ่
โอ้ยโอ้ย ยิงอยู่ตรงไหนข้างล่าง
ข้างล่าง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 
เนี่ยข้างล่างพี่นั่นแหละอันตรายพี่ตรงเนี้ย
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ หายละไอ้สัตว์เอ้ย มีปืนพกแล้วนะ
กูยิงให้
สงสัยนี่กูต้องต้องลบวิดีโอนะไอ้นี่แน่เลยไอ้ที่เอาไป เฮ้ย
โอ้ยยังไม่ตาย
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงตรงตรงหลังตู้มันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้ว
ตรงแล้ว
ลงเลยลงเลยลงเลย
กูไม่ปืนพกว่ะ
กูว่าปืนพกลงเลย
ปืนกลแต่กูไม่มีอ่ะ
กูไม่มีว่ะปืนแก๊ส
นี่ตรงโน้นอีกในห้องนี้
ปืนแก๊สไปแล้ว แต่แก๊สตายไปแล้ว ลงปืนแก๊ส เล็ดออก
เฮ้ยห้องขวามีคน
โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูเจ็บกูเจ็บ
มึงไม่ใส่แก๊สมาจะส่งแล้ว
ใช่
Show me the palms of your hands. Get down.
ไอ้เมง
Don't reach for anything.
เดี๋ยวกูรอแก๊สหายก่อน
ไอ้เมง มึงเมาแก๊สดิมึงยอมแพ้เออ
Don't move. Suspect cuffed and secure.
โอ้ ได้ได้ได้ผู้ต้องหา
Entry team to T O C.
หลักไว้ห้า
Suspect secure. Ready for pickup.
ได้มาห้าร้อย
Lead.
ไม่ได้
Can't take it anymore.
Police, hands up!
Just fucking come.
โอ้ยเจอเจอผู้เจอเจอผู้บริสุทธิ์สองตัว
L S P D, don't move! Civilian is cuffed and good to go.
แผ่นรอง เมาส์
Lead to T O C. Civilian is secured.
เคลียร์ข้างในนี่ก่อน แล้วกันกูแจม
Entry team, this is T O C.
กูแจม ประตูนี่ไว้นะ
Send them our way.
Can't do this, man.
Ready to go.
I can't go away.
Top. Suspect in custody.
โอเค
T O C reporting.
เดี๋ยวเราเราพร้อมเดี๋ยวไปห้องห้องนี้ต่อ
Trailers notified.
Can you at least let me sit down, please? You think this is just huh?
มีอะไรบ้าง วะเนี่ย
What you like seeing?
เดี๋ยวขอขอขอปัดหน้าเกมก่อนสัก
กูกระทุ้งผู้ต้องหาได้ไหม
ขวา
<laughs>
ขวาไม่มี ไอ้ที่กระสุนคือหมดก็คือหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวกระทุ้งผู้ต้องหาก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้พี่ <laughs> มันยอมแล้วมันยอมแล้ว
ล็อกบันไดไว้คนหนึ่งนะ
โอเคมันได้
เอ้ยมันมีทางสีเทานู่น
Element to T O C. Suspect is down.
บันไดไม่น่ามีมั้งเนี่ยเรา
Proceed.
T O C to Element.
เราต้องลงมาจากบันได ไม่ใช่เหรอ
E M Ts and trailers are standing by.
อีกห้องหนึ่ง
โอเค
Entry team, this is T O C.
ประตูล็อก
Medical assistance is standing by.
อ่ากูเจอ
โอ
Element,
้
ปืนอะไรไม่รู้
this is T O C. Secure it and keep going.
เจอเหมือนเจอยาพี่คริสตัล
มอง โจรหมดยังอ่ะ
ผมไม่ชัวร์นะ
มันกดดูได้ไม่ใช่เหรอ
กดแท็บแต่นะผมกดแท็บแล้วกดอะไรต่อวะ
มันมีทางออกประตูนี้อยู่
อ๋อกดแท็บค้าง ตอนนี้ <coughs> เหมือน
ยังไม่หมด
เหลือเออใช่ เหลือให้เราช่วยเออหมดแล้วพี่ไอตัวนั้นอะไอผู้ร้ายหมดแล้ว
เมื่อ
เหลือแค่ช่วยเหลือผู้ผู้ไอผู้บริสุทธิ์ให้หมดแล้วก็
ไป
เอ่อชี้สถานที่ที่แบบตัวเป็นตัวผลิตยาตัวเก็บยา เหลือแค่สองอย่าง
ตรงไหนอ่ะ
คนเลย
โอ้ยเฮียไหนหมดแล้วหมดแล้วก็เฮียแล้ว
โทษโทษ ยิงยิงว่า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  เฮ้ยปืนผมหมดทั้งหมดเลยอ่ะ
Entry team to T O C.
เดี๋ยวผมยิงยิงแก๊สนะ
T O C here. Coroner standing by.
มีคนดักฟักอยู่มีคนดักฟักอยู่ข้างในพี่เดี๋ยว
เลยใจเย็น
T O C here. Notifying more.
ผมหมดทุกอย่างเลย <laughs> ปืนพกก็หมดปืนใหญ่ก็หมดไอ้เหี้ย
อันนี้คือตรงไหนอ่ะ ห้องมอง
ไฟไฟมาเอาเอาแม็กกูไหมเอาแม็กกูมา
เออเออ พี่พี่เพิ่งนับไปนะ
Put your hands up.
ไหนวะ ทิ้งไม่ได้มั้ง
อ่ะกูได้ มาอีกหนึ่ง
เฮ้ยมันจะมาอะไรเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยไอเด็กเหี้ย
T O C reporting.
ไอ้สัส
Trailers on the way.
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้
มึงไม่ต้องป่าอะไรทั้งนั้นอะกูตามหลังมึงนั่นแหละเดี๋ยวกูตาย
นี่นี่นี่มา
ไปไปตามไปจ้ะเดี๋ยวกูเป็นหน่วยยิงแก๊สเอง
โอเค
ข้างหน้ามีทางแยก
ไอ้เด็ก
เออ
ไม่เห็นที่อะไรเลยอ่ะ
กดกด F เลย
เอ้ยจะออกใคร
<laughs> ท่านออกเอง
เหี้ย
เรื่องขนาดทางขวา
ข้างนอก
ไอ้เหี้ยกูหมด
กระสุนหมด
กูจะผ่านละ
มันหมดแล้วใช่ไหม
กูหมดหมดทุกอย่าง
เข้าไปในห้องอ่ะตายยังวะกูมอง
กูเลยจะจะกู
พี่เรายังไม่เคลียร์อีกรูนึงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหนไหน
มันมันชูมือมันชูมือนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกูเจอผี เออ
ล็อกเดียวไม่ใช่เหรอ
เจเฮ้ยเจมองหน้ากูแบบไอ้สัตว์ เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> มันจะเข้ากูมันจะเข้ากูเมื่อกี้
มันบอกมันพูดกับมึง
ไม่มันจะเข้าหากู
This is not good.
ดูกูช็อตไปเลย
หมดแล้วใช่ไหม
นี่ไงถึงเมื่อกี้กูช็อตไป ปุ๊บมันมันไม่ติดคะแนนมันมันไม่ลบอ่ะ
Talk to lead. Notifying trailers.
เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน
เห็นป่ะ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 บอกแล้วไอ้เหี้ย
เออนี่นี่เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
รอฉันบน
โจร โจรหมดแล้วใช่ไหม
โจรยังไม่หมด
ไอ้เหี้ย
ไอตัวนั้นแหละไอตัวบ้านนั้นน่ะ น่าจะ
เอ้ยจบหมดแล้วจบหมดแล้วจบหมดแล้วเว้ยหมดหมดไอ้นี่หมดจริงหมดจริง
เห็นป่ะแสดงว่าไอ้เนี่ยตัวสุดท้าย
ก็คือต่อไปเราเราเหลือแค่ช่วย ผู้บริสุทธิ์ให้หมดแล้วก็
ซิบิเลียเออ
แล้วก็ชี้ชี้จุดจุดแหล่งแหล่งแหล่งยาโอ้จบแล้วโอ้หาก่อนหาก่อนสองเคส
อาเรีย
แล้วแล้วจุดจะแหล่งยาชี้ตรงไหน
นั่นน่ะมันน่าจะอยู่ข้างใต้ข้างไอ้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียมันซัดกูทำเฮียอะไรอ้าว
อุ้ย <laughs> โดนโดน
ไอ้เด็กเฮียกูจะไปรายงานให้มึงให้หมดไอ้สัตว์ ไอ้เฮียโน้มันไอ้มันยิงช็อตไฟฟ้าใส่กูอะ
มึงอยู่ข้างล่างใช่ไหมมึงอ่ะ
ไอ้ อยู่อยู่ข้างนอกเว้ยข้างนอกข้างล่าง
ของเล่นมันเยอะ
ไอ้เหี้ยกูจะตายหาแล้วตัวกูแดงทั้งตัวเลยแต่เดี๋ยว เหลือแค่หัวอะเหลือแค่หัวกับคอเลยนะ
ที่นี่ต้องพึ่งไอเจแล้วเพราะเรามองไม่เห็นเตี้ยเลยเลย
เหี้ย
Talk to lead. Proceed with your mission.
อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ละเอียดพี่เรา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 มาดูก่อนว่า อยู่ตรงอยู่ห้องไหนเฮ้ยเอ้ย
เยอะ นี่ไง
อันนี้อะไรอ๋อได้แล้วอันนี้
This is T O C.
ใครปาของ
เจอแล้วใช่ไหม
Secure it and keep going.
เอ่อต่อไปก็คือเหลือช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ให้หมด โอ้โห
เราก็ช่วยหมดแล้วนี่
เออเขาซัดไปศพแล้วหนึ่งไง
ยัง ไม่ มันยังไอ้นั้นมันมันนับด้วยแหละแต่ว่ามันเหลืออีก
อ๋อ
เมื่อกี้อีเจ้มันมองกูแบบไอ้สัตว์มันแบบเหมือนผีอ่ะ แล้วพอกูจะเข้าไปปุ๊บแม่งแม่งจะตบกูอ่ะกูจะยิงช็อตแม่งเลยเฮียตกใจเลยเต๋าแตกเลยไอ้สัตว์
<laughs>
โดนเราหลอกเหรอ
มันลองผมต้องพูดสุดแม่งอันนี้ไอ้นี่ป่ะไอ้ไอ้ไอ้เฮียป่ะ
กูกดไปแล้วนะไอเด็กเฮียน่ะ
ไม่ใช่ <laughs> แต่อย่ามึงอย่าไปแต่จะช็อตเขานะไอ้สัตว์ มึงรู้นะมันคิดอะไร
<laughs>
นั่นไง
เรียบร้อย
น้องเขาเขางอก
ตาย
ตายเลยเหรอ
ห้ามแล้ว
ไอ้พี่แทนยิงเขาตายเลย
ไม่โดน
เฮ้ย
ยิงเห็นไอ้เหี้ยมันก็คะแนนอ๋อ
เฮ้ยชักชัก
เขาติด
<laughs> ปะ
เฮ้ยมันเฮ้ยเขาอากาศเลือดเลยอ่ะ
พี่แทนยิงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
มันติดเข็มนี่มึงเห็นนี่
<laughs> ไป
อ๋อมันติดเข็ม
เออโอเวอร์โดสไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ
โอเค
้
แสดงว่าไม่มีข้อหาข้อหาเสพไม่เป็นไร โยนโยนได้ นะเราไปหาผู้
กูว่ามันต้องตามห้องนงห้องน้ำไอ้
มีเสียง shut the fuck up อ่ะ
นั่นแหละไอ้ห้อง
ห้องนี้ห้องซ้าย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 
เออที่เรายังไม่ได้สำรวจอ่ะ
อาจจะเป็นซิวิเลียนปากดีเว้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกระทุ้งมันดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่
เจอไหมเจอไหม
นี่
เฮ้ยเหมือนอยู่ทางขวาป่ะเป็นผู้หญิงอะ
เออ
ข้างล่างป่ะ
เดี๋ยวนะกูกูลองลองสำรวจก่อน
เคลียร์ข้างบนก่อนถ้าไม่มีก็ข้างล่าง
เปิดประตู เปิดประตู เฮ้ยกูขากูจะหักละ
น่ะเห็นป่ะ อ๋อนึกว่าคนที่จับแล้วป่ะ
มันแต่ว่า I can't die here
เคลียร์
ไอ้ดำ
Don't move! You're here to help.
ไอ้ดำปะแป้ง
น่าจะ
Civilian restrained. Stop.
มีโจอยู่บนว่า
อ่า
Complete oh yeah
Trailers en route. This is Talk. That's how we get it done, folks.
เฮ้ย
Pull in for debrief.
เฮ้ย ตายปะน่ะ
The Wall
โอ้โหได้บีเลย
ตัวประกันตายหนึ่ง
พี่แทนยิงตัวประกันตัวเนี้ยจำได้เลย
ก็มันมืดอ่ะ เห็นมันวิ่งอ่ะใครไอเจเปิดอ่ะกูก็ซัดต่อเลยอะดิ
เฮ้ยเอา
คนมีไฟแม่งยิงเปิดยิงเปิดไอ้สัส
เราต้อง